สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เดินหน้าเปิดศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคใต้หนึ่ง มุ่งดูแลพัฒนาคนพิการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสทางการศึกษา เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เปิดเผยขณะเดินทางมาเปิดศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคใต้หนึ่งที่วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสมีหน้าที่สำคัญในการรับดูแลนักเรียนนักศึกษาทุกกลุ่มทุกประเภทแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ดูแลกลุ่มเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสทั่วถึงมากพอแต่หากไม่มีหน่วยงานใดที่ดูแลโดยเฉพาะอาจทำให้กลุ่มเหล่านี้ถูกทอดทิ้งได้จึงได้จัดศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้พิการทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมเลี้ยงดูตนเองได้โดยไม่เป็นภาระของสังคม
สำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคใต้หนึ่งที่วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมกับโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูลโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราชศูนย์การศึกษาพิเศษและภาคีเครือข่ายในการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อโดยได้มีการวางแผนการพัฒนาการเรียนการสอนให้ตรงกับความต้องการตรงกับสมรรถนะของแต่ละคนจากนั้นจะส่งเสริมอาชีพโดยการเปิดอบรมหลักสูตรอาชีพระยะสั้นรวมทั้งสนับสนุนให้นักเรียนมีคุณภาพที่ดีไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและจากการประเมินพบว่าแนวโน้มของผู้พิการที่จะมาเรียนสายอาชีพมีเพิ่มมากขึ้นสอสจึงได้ขยายโอกาสจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อให้เข้าถึงและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาได้ที่ศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคใต้หนึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดนครศรีธรรมราชหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์
โดยไม่ลด ความเหลื่อมล้ำโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จึงได้เกิด Quick Win ที่ สิบ ก็คือเรื่องของการศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาขึ้นมา ก็คือดูแลผู้ที่มีความบกพร่อง ผู้ที่มีความต้องการพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพิการทางสติปัญญาพิการทางหูพิการทางได้ยินพิการทางสายตาจำเป็นต้องได้รับการดูแลจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมเรื่องของการประกอบอาชีพเราพบว่าผู้พิการหรือผู้ที่มีความบกพร่องส่วนใหญ่นั้นมันยังไม่สามารถที่จะเดินอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีประกอบด้วยเรื่องของการดำรงชีวิตได้อย่างมั่นใจที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการมีงานทำชีวศึกษาจะช่วยส่งต่อในเรื่องของการไปเสริมเติมเต็มทำให้คนกลุ่มนี้มีงานทำรวมทั้งจะต้องส่งต่อเรื่องของการพัฒนาครูดูแลกลุ่มผู้เรียนกลุ่มนี้ด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีภาคประกอบการหน้าที่ของอาชีวะวันนี้จะต้องเตรียมคนทุกคนในประเทศไทยให้เข้าสู่ระบบของการทำงานไม่เว้นแม้กระทั่งคนพิการได้เข้าสู่เรื่องการประกอบอาชีพและมุ่งสู่เรื่องของการมีรายได้มีงานทำ